แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์อยู่ในกล่อง Power Box ถึกๆ ทนๆ ใช้งานสะดวกแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ชาร์จกับไฟบ้านนะครับ เราก็จะมีที่ชาร์จไปให้ นี่ที่ชาร์จของเราก็เป็นที่ชาร์จขนาด สิบ แอมป์นะครับ ถ้าเกิดไฟเต็มแล้วตัวนี้จะขึ้น status สีเขียวแล้วเราก็ถอดเอากล่อง Power Box ตัวนี้ไปใช้งานได้เลย นี่สวยๆกันเลยทีเดียวมีช่องต่อใช้งานไปยังโหลด ดี ซี สิบสอง โวลต์กันแบบง่ายๆเลยนะครับ มีขั้วบวกขั้วลบ มีช่องชาร์จมือถือ ยู เอส บี แล้วก็แจ็ค ดี ซี นะครับ บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ด้วย นี่แจ่มๆกันเลย ถึกๆทนๆ กล่องแข็งแรงมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรและ ไอ ดี Line ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ผมมีขายทั้งระบบ สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตั้งแต่ขนาด หกสิบ แอมป์ไปจนถึงขนาด สองร้อย แอมป์